ความเดิมตอนที่แล้ว
ลองแพตตี้ไหมเพราะแพตตี้ ตายโง่ไปนะโอเค อ่ะดึงกลับมาได้นะโอเค โอ้กลับจากความตายมาซะ ตายแค่นี้ไม่ได้แกมาต่อ
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
อ่าฮะโอเครอบนี้กลับมาก็คือโอ้โอเคไม่ได้หิวกันมากนะโอเคด้วยดีดีดี อาหารแล้วก็มีนะยา <laughs> ของเยอะเลยแก ทำอาหารให้ก่อนนะ อือเป็นพ่อครัวแม่ครัวที่ดีนะโอเคเต็มที่ แล้วก็เนี่ยพลังเต็มโอเคนี่เต็ม อันข้างล่างเต็มปะเนี่ยมันเต็มแค่เดียวเหรอ ใช่ไหม อืมอันอื่นไม่มีใครมาเอาว่ะ <laughs> ว่าจะทำเกินไปปะ อืมไม่รู้เหมือนกันนะโอเคแต่พอนี่ปะเออฟืนหมดปะเดี๋ยวดูสิ อันนี้อันเงี้ยมันมีฟืนโอเคผมต้องเติมฟืน <laughs> ใช่ไหมผมว่า โอเคไม้เยอะกว่าอ๋อไม้เยอะกว่านะโอเคหญ้าน้อยกว่าอ๋อ ต้องเติมฟืนเนี่ยจะได้มีเทียนทำพิธีกรรมนะโอเคแล้วก็เนี่ยต้นไม้โอ้โหเนี่ยให้ปุ๋ยโอ้ว้าว โอเค ก็คือผลลัพธ์ของการที่ เพาะปลูกนะโอเค โคตรเยอะ เอาเลขกลางไหมผมไม่รู้ว่ามีปัญหาหรือเปล่านะเรื่องที่นกมาบินแถวๆฟาร์มเราเนอะโอเค อัพก็ได้นิดหน่อยนะโอเคเผื่อช่วยเราได้นิดหน่อยนะโอเคตอนนี้ก็ค่านี้เต็มเมื่อกี้ไวมากเพราะมีคนมาใช้งานนะโอเค เยอะเวอร์เวอร์ก็ทำหุ่นเลขการ้อยนะผมว่าจะมีประโยชน์จริงๆนะโอเค อ่ะเดี๋ยวก่อนหมดวันก็อย่าลืมมาให้พรด้วย เลยสายใช้แรงงานต่อไหม <laughs> เน้นใช้แรงงานเพิ่มนะโอเคดูซิมีอะไรบ้างนะโอเค ผู้นำที่ดีควรจะถูกรักหรือกลัวกันแน่ <laughs> อ่าคำสั่ง inspire แทนคำสั่งเดิมที่เป็นคำสั่งไอให้พรนะโอเคไว้เพิ่มค่า loyalty แบบพิเศษเนาะกว่าเดิมแล้วใช่ไหมอ๋อ โอเคกับอันนี้ intimidate ก็คืออันนี้เป็นตัวนั่นปาตัวสั่งการให้ทำงานหนักกว่าเดิมใช่ไหมโอเค <laughs> คือเน้นแบบว่าเพิ่มง่ายๆกับเน้นแบบว่าใช้พิธีกรรมนะโอเคก็คือเป็นการเลือกระหว่างเพิ่ม loyalty น้อยแต่ได้งานเพิ่มด้วยหรือเพิ่มเยอะไปเลยนะโอเค อืม งานเพิ่มมัดสิบเปอร์เซ็นต์เหรอวะ <laughs> มันก็ไม่เยอะมากป่ะสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่าไม่เป็นไร inspire ก็ได้ผมว่า น่าจะแบบว่า เน้นได้ loyalty อ่ะเดี๋ยวค่าอื่นเข้าไป balance กว่าเดิมก็ได้ผมว่านะโอเค คิดว่านะผม <laughs> นะ โอเคพิธีกรรมตอนนี้มีอะไรตอนนี้ทำได้บ้าง โอเคอันนี้อันนี้ cooldown ไอตัว ชุบกลับมาแล้วนะโอเคด้วยอันนี้ใกล้แล้วด้วยแล้วก็ตัวนี้ก็กลับมาแล้วอันนี้เป็นตัวสลับไว้ตอนน้อยๆค่อยทำหัวเนาะเน้นกับฟื้นฟูค่าศรัทธากลับมาได้นะครับผมอันดีเลย โอเคผมลองชุบคนที่ตายไหมอีกทีนึงก็ได้นะโอเค คนที่ไม่แก่เกินไปอ่ะเนี่ยไอเวลฟ้าที่ผมสังเวยไปรอบหนึ่งรอบแรกนะโอเคคนแรกสุดที่สังเวยไปอ่ะ กลับมาได้ไหมครับผม เจ้าตายก็กลับมาใหม่เรื่อยๆแล้วตอนนี้ คุ้มวะนะ เป็นการเสียศรัทธาช่วงหนึ่งกันนิดหน่อยแล้วก็กลับมามีให้คนได้ใช้กว่าเดิมอ่ะผมว่าไม่แย่นะโอเคแล้วก็ดูดพลัง อัพเวลเรื่อยๆแล้วเนี่ยหินเยอะจริงนะเนี่ยอัพเวลง่ายเนี่ยมันอัพเรื่อยๆ มัน อัพนู่นนิดนั่นนิดหน่อยแล้วก็โอเค quest มันได้แบบพุ่งไวโคตรๆนะโอเค ตอนนี้ที่นอนพอปะเออเหลือ เหลือแต่น้องคนนี้ไม่นอน โอเคอุ้ยเนี่ยนี่ inspire อ๋อเนี่ยเพิ่มเหลือที่เจ็ดจริงได้ไหมโอเค อ๋อเต้นเป็นเต้นแทนแล้ว อ๋อเนี่ยฟังก์ชันใหม่นะผม ตอนแรกเป็นห้าเนาะตอนนี้เป็นเจ็ดแล้วแปลว่าอันที่ผมไทยอันนึงเป็นหกปะหกได้งานเพิ่มด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะโอเค loyalty เจ็ดผมว่าเป็นการอัพเพื่อที่จะสวนกระแสได้ดีนะโอเคเนาะ คิดว่านะผมจะได้เวลามาทำพิธี ดูดตังอะไรเงี้ย อีกตอนนี้ได้ยังดูสิ ได้แล้วเรื่อยๆนะโอเค ดูดตังมาก็หาทดแทนอื่นได้นะโอเค sermon ใหม่ดู loyalty กลับมาก็แบบว่าเนี่ย คุ้มค่านะโอเค ผมว่าเราเจอหนทาง ที่ดีแล้วนะผมเลือกมาถูกแล้วเรื่องตังนะ <laughs> รวยรู้สึกรวยมากนะโอเค ดูตังเสร็จก็ให้โอวาทต่อทันทีนะโอเคจะได้แบบว่า วังวนโอวาทเรื่อยๆวนไปเนี่ยตอนนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วแต้มพิธีกรรมที่เสียไปถือว่าไม่เสียเลยทั้งสิ้นนะโอเคคุ้มค่านะผมโอเคเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปที่ Lonely Shack นะโอเคเพื่อที่จะ เล่นไอ้ Knucklebone กับตัวงูนะโอเคจะมีความยากกว่าเดิมนะผมว่าใช่ไหมใช่แหละคิดว่าใช่นะโอเค อ่ะดูตรงนี้มาด้วยโอเคแล้วก็แวะเข้าไปเลย หวัดดีจาเนียงูมาแล้ว แหมแหมเด็กน้อยมาถึงแล้วเนี่ยสนใจเล่นกันไหมจ๊ะขอเตือนนะจ๊ะว่าฉันเล่นคลิปรู้ไหมจ๊ะ อะไรก็ได้แกเนี่ยเลือกได้ ฟิงกี้ความยากกว่าเดิมนะผมจัดไปเลย โอเคเสียงได้ ดูข้าวก่อนนะโอเคนี่คือตาแรกคือ ไม่พลังก่อนเนาะดู skill ก่อนนะโอเค รอบแรกห้ามาก่อนแล้วต้องเน้น เลขเยอะนะโอเคตอนนี้ สี่ห้าฝั่งตรงข้ามได้เยอะตรงวะ สองไม่ต้องการเยอะผมไม่อยากได้แบบทวีคูณเนาะผมว่า ไว้แยกดีกว่าให้มันหายหายไปดีกว่าเนาะ สี่โอ้ my god ต้องหาสี่นะโอเค อันกลางนี่ไว้ก่อนเลยนะโอเคผมต้องพยายามรออันอื่นดีๆกว่านี้ โอเคมีหนึ่งช่างมันนะโอเคต้องหาสี่โอเคหก หกเอาเป็น อันนี้ก่อนนะอันที่ไม่หายแน่ๆนะผมแล้วกันนะมันสี่แล้วไงข้อดีคือเราจะได้ล็อกเผื่อจะหกตรงกลางก็ได้นะโอเคอ่ะห้านี่เคลียร์ไปโอเคโอเคหลักการคือลอยฝั่งหนึ่งลงเยอะก่อนนะโอเคค่อยสวนกลับทีหลังน่าจะได้อยู่ผมว่า เนาะหกเนี่ยอ่าล็อกกันตรงกลางดีกว่าฝั่งตรงข้ามเนาะโอเคเนี่ยข้อดีคือปล่อยไปได้นะโอเคปล่อยไปได้ห้าโอเคหนึ่งปล่อยไว้นะอันของเขาเนี่ยแย่นะโอเคของเราดีกว่า ปล่อยไว้ได้นะโอเค อันห้าฝั่งนี้ โอเคหนึ่งเหรอ โอเคเคลียร์ก็ได้ไหมไม่อยากเคลียร์เลยมันดอยมากเลย ถ้ามันโอเคเผื่อเขาเคลียร์เราเนาะโอเคแล้วกัน ผมไม่เคลียร์โอเคเขาเคลียร์ฝั่งตรงข้ามได้ได้ได้ไปเลย หนึ่งเนาะอ่ะเคลียร์สามไปแต่ไม่น่าเคลียร์ว่ะมัน <laughs> ไม่ควรเคลียร์ว่ะโอเคไปเลยดีแล้วดีแล้วเขารอเลขอยู่นะโอเคห้าอ่ะเคลียร์ฝั่งข้ามไปดีมากครับผม หกโอเคฝั่งข้ามหกชิบหายต้องหาหกแล้วหกไง แย่แล้ว ต้องการหกอ่ะ สวยตรงนี้ไม่ได้ด้วยนะโอเคแย่ อยากได้หกอ่ะสวยแล้วเต็มโอเคสามเคลียร์ขอหกหน่อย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  สามกลับมาโอ้ my god ต้องการหกอ่ะ ห้าโอ้ my god มันเคลียร์เรื่อยๆเลยแย่แล้วหกหกหกนั่นแหละเออเคลียร์คู่ Get over here! แจ่มปะล่ะ ลดเลขได้แบบโอเคเสียวมากเลยนะผมแต่ได้อยู่โอเคห้าคู่ดีดีนั่นแหละนี่เลขโคตรเยอะนะโอเค สามคู่ดีขอบคุณครับผมจบแล้วชนะ โอเคโชคดีที่ฝั่งหนึ่งเขาทำลาย พอดีกับเลขที่เราคิดเราได้หกพอดีไงโชคดีนะโอเคเลยชนะได้นะผม อะไรกันเนี่ย ฉันควรจะเก่งกว่าสิวะ หรอ โอเคได้การ์ดเพิ่มเติมนะโอเคพอชนะเรียบร้อยแล้วอู้รูปนี้ผมเคยได้นะโอเคเป็นด้านพิษแทนอู้ ไม่ต้องห่วงเรื่องโดนพิษนะโอเครอบนี้ นี่ไงตอนนี้โอเคเมตรสิบห้านะโอเค อ่ะลองดูก็ได้มา ตังค์เยอะตอนนี้นะโอเค ลองพนันตังค์เยอะๆดูนะผมด้วย จัดมา แต่ผมรู้หลักการแล้วผมเลยคิดว่าผมเล่นเก่งกว่าเดิมแน่ๆคิดว่านะผมฮ่าเครียดเลย อ่ะ แต่พยายามดูเรียนรู้เรื่อยๆด้วยเผื่อมีวิธีที่กว่านี้หรือเปล่านะโอเคที่ควรจะทำนะผม หกใช่ไหม อืมหลักคือควรจะได้โลเยอะๆไว้ก่อนนะโอเค แล้วพยายามให้อยู่ตรงจุดที่โอเคอีกฝั่งหนึ่งเขาตันไว้ก่อนนะผม ก็คือเราเน้นไปที่อันดอยๆอ่ะ ตั้งๆไว้ก็ได้สักช่องสองช่องนะผม อีกฝั่งหนึ่งเขาได้ดีว่ะดวงได้ผมว่าดวงแหละหลักคือดวงด้วยนะโอเค เราต้องการ เลขที่ดีกว่าที่ไม่ค่อยได้นะโอเค โอเคห้าห้าห้า ต้องลอยฝั่งหนึ่งเขาจุดจุดโอเคโอ้ เขาก็ตายหกว่ะเขาไม่เน้นเสี่ยงนะโอเค เราก็ไม่อยากที่จะลงตรงนี้ต่อด้วยเลขเราแย่มากเลยว่ะ สามโอเคต้องรอสามทางฝั่งซ้ายเนาะอ่ะโอเคโอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์ก่อนแต่ไม่รู้จะดีป่ะเนี่ยมัน ต้องให้ฝั่งฝั่งข้ามเคลียร์ตรงนั้นด้วยเนาะจะจะดีนะโอเค สี่นะ สี่ไม่รู้เคลียร์ดีไหมเนี่ยเอาสี่ดีกว่าโอเคทวีคูณดีกว่า เขาเคลียร์คู่โอ้ my god หกกับสี่ไปเลย โอเคโอเคโอเคเราได้สิทธิ์เคลียร์นะโอเค ได้แหละต้องรอดูฝั่งหนึ่งเล่น หกห้าเหรอวะ โกงจังวะ สี่ก็ไม่เป็นไร สองโอเคปิดไปแล้วแต่ว่าเราเคลียร์ได้ถ้าเกิดเรามีห้าหกเนี่ยมีด้วย ยอมเสียวดู ถ้าออกสี่ห้าก็โอเคเขาไม่เล่นต่อนะโอเคเขาปิดเลย หกโอเคตรงกลางได้อยู่ แต่เลขหนึ่งแย่ต้องการหนึ่งสองนะโอเคนะเออนั่นแหละดีดีดีโอเคของ บอทเล่นโง่จริงว่ะ ตรงนี้แหละที่ดีนะโอเคบอทเล่นโง่ อ่ะ เลขห้าโอเคปิดไว้จบแล้วบอทเล่นโง่นะผมหลักคืองั้นแล้วโอ้ได้หกด้วย แต่ไม่ใช่อะไรแหละบอทค่อนข้างที่จะถ้าเกิดเรารู้หลักการบอทอาจจะพอเนี่ยประคองได้อยู่นะโอเคฉันห่วยอ่ะเห็นด้วย โอนนะ แต่ก็ถือว่าต้องคิดกว่าเดิมนะโอเคโอเคผมกลับมาแล้วอัพได้อีกขั้นหนึ่งเนาะตอนนี้จะได้ไปสู่ขั้นต่อไปยี่สิบแน่ๆนะผมด้วย อันสุดท้ายที่อัพก็เอาเป็นอะไรดี เอา summon สองไหมเพราะว่าผมคิดว่า ถ้าไปสองคนน่าจะดีกว่าไง buff สองเท่าเนาะโอเค ลองดู summon สองครั้งพร้อมกันเนาะโอเคได้สองตัวพร้อมกันอ่ะ แล้วก็ปลดล็อกขั้นต่อไปเนาะโอเค เขาที่สามเนาะผมจะเพิ่มปริมาณการเก็บไอ้ลัทธิเยอะกว่าเดิมด้วยเช่นกันเนาะโอเคดีดีดี นั่นแหละที่รอคอยพอดีด้วยผมผมต้องการเพิ่มไอ้ขั้นต่ำเนาะโอเคตอนนี้ขั้นต่ำมันต่ำมากๆด้วย โอเคมีเพิ่มก็ดีแล้วแจ่มครับโอเคน้องปุ๊บมี quest ใหม่อ่ะจ๊ะสวัสดีจ้าว่าไงจ๊ะ หัวหน้าครับมีคนมาที่ลัทธิพวกเรานะครับผมมาสาปแช่งพวกเราด้วยเช่นกันน่ะแต่อยากลงพวกเราด้วยนะแกเอาด้วยไหมเดี๋ยวนะคนที่ไม่ชอบเหรอ โอเครับผู้ติดตามที่ไม่ค่อยเชื่อใจเหรอ อ่าก็ได้มั้ง โอเคฟังก์ชันใหม่โอ้เนี่ย dissenter นะโอเคผู้ติดตามที่เริ่มไม่เชื่อใจเกิดขึ้นเมื่อค่าความเชื่อต่ำไป จะมีอ๋อคล้ายๆคนทรยศในหมู่พวกเราเหรอ <laughs> อ๋อจะเป็นพวก traitor โอ้ระบบใหม่ traitor แฝงตัวมาด้วยนะโอเค อาจจะแบบว่าทรยศคุณก็ได้ ฮ่าฮะอาจทำให้เกิดการแตกแยกก็ได้ก็ว่าไป จับไปขังเนาะโอเคเพื่อสั่งสอน เดี๋ยวไม่ได้อัพคุกไปเลยอ่ะ <laughs> เขามารอแล้วอ่ะโอเคสายตาเขาดูว่าอยาก ทำร้ายเรามากเนาะโอเคไงดีวะผมต้องการคุกก่อนนะประเด็นคือไม่มีตอนนี้นะโอเคเดี๋ยวผมค่อยจับมันได้ไหมผมรอไว้ก่อนนะ โอเคอุ๊ยมีตกใจด้วยอันนี้คืออะไร เหมือนจะขึ้น อ๋อของใหม่แล้วโอเคของใหม่เฉยโอ้อันนี้ได้ หมึกได้ตัวละยี่สิบแล้วโอ้ ว้าวโคตรรวยอ่ะ หมึกนี่ของอ๋อของ rare พวกนี้ล็อบสเตอร์ของ rare นะโอเค ตกยากๆสุ่มโอกาส drop น้อยกว่าไปเนาะ อืมถึงราคาแพงเนาะโอเค get แล้ว get แล้วตอนนี้มีตังค์เยอะไงก็เลยขายเอาแค่คร่าวๆพออันที่แบบว่า มันได้ราคาดีอ่ะก็ขายขายไปก่อนนะโอเคจะได้เผื่อรอมันกับราคาเดิมจะได้แบบคุ้มค่าก็ว่าไปนะโอเค น้องบีก็โอเคแก่แล้วคนเริ่มแก่หมดแล้วอ่ะแง่ เริ่มเศร้าด้วยตอนนี้ คนแก่เริ่มเยอะ ถ้าลองอย่างนี้ได้ปะสังเวยคนหนึ่งไปแล้วชุบกลับมาใหม่ <laughs> มันก็ได้แบบว่าเสียแล้วก็กลับมาไงผมว่าคุ้มนะ <laughs> หลักการโอเคสังเวยผู้ติดตามคนนั้นแล้วก็ชุบกลับมาใหม่เนาะโอเคเผื่อเขาจะได้ ชะลออายุได้ปะผมว่าไม่รู้ว่ะอูได้แต้มเยอะนะเก้าสิบบวกเก้าสิบเนี่ยว้าว โอเคคนที่อยู่มานานใช่ไหมเกินสิบสี่วันขึ้นไปอยู่เก้าสิบบวกเลยนะโอเคเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไง ที่ศรัทธาเต็มที่เนาะว้าวสังเวยน้องเวลดูนะโอเค เวลจ๋าอยู่มานานแล้ว ก็สังเวยไปสู่สวรรค์ไปนะโอเค <laughs> หรือเปล่าวะ ไม่ค่อยชัวร์อาจจะไม่ใช่นะโอเค tentacle ลากไปข้างล่างแล้ว อืมสังเวยเสร็จแล้วปั๊บก็รับพลังเก้าสิบเยอะๆแบบพุ่งรัวๆได้อัพขั้นต่อไปนะโอเค Might of the Devout สามอาวุธพื้นฐานเพิ่ม damage เพิ่ม base กว่าไป แล้วก็นั่นแหละเดี๋ยวชุบกลับมาใหม่เลยนะโอเค เออฉลาดว่ะผมว่าเทคนิคเนี้ย มันคือ balance กันนะโอเค อย่าเพิ่งไปไหนนะแกทำพิธีกรรมต่อ ชุบต่อเลยแก <laughs> คนเมื่อกี้ที่เพิ่งเสียไปแล้วนะผมไม่ใช่อะไรมากอ่ะ ทำพิธีเรียกศพที่เมื่อกี้ตายกลับมา เฮ้ยนั่นไม่ใช่ผมผมลืมไปชุบกันนี่นี่หว่า โอเคเพราะเมื่อกี้ผมเสีย <laughs> เวียกไปก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวค่อยกลับมากันแหละ ได้แหละผมว่าหลักการชุบได้ก็จริงอะแต่ผมแค่ลืมไปว่าชุบอันที่เมื่อกี้เรา delay ไปแล้วเนาะโอเค สับสนกันนิดหน่อย โอเคโอเคโอเค เรามีสังเวยสองอันเนาะโอเคสังเวยสวรรค์กับด้านมืดเนาะโอเคด้วยอัพได้อีกขั้นตอนเลยนะโอเคก็คือตรงนี้ Merciless Weapon โอกาส critical ตอนโจมตีเหรอ อาวุธแบบสาย critical critical มันดีจริงป่ะเนี่ย ผมว่าพิษผมพอใจกับพิษยังไง เลยไม่ก็ชัวร์นะโอเค ถ้าสายอันนี้ก็คือแบบเรียกรัวๆเลยว่ะแค่คำสาปไปเรื่อยๆอะถ้าไปต่อเป็น Godly เนี่ย โอเคนี่น่าสนใจนะผม Godly Weapon ใกล้เต็มแล้ววะ <laughs> ไปมาพวกนี้อัพไปเพราะว่าเราเรารู้เทคนิคนะโอเค เอานี่ก็ได้อาวุธสาย Merciless นะโอเคเน้นอาวุธ drop ใหม่นะผมเรื่อยๆ โอเค นั่นแหละก็ผมว่าค่านี้คงเต็มในเร็วๆนี้นะผมดูแล้ว <laughs> อ่ะเรียบร้อยโอเคแล้วก็ส่วนนี้ผมว่าจะเอาแบบว่า instant return นะโอเค ผมว่าในกรณีเอเสียคนไปเพื่อชุบใหม่มันไม่น่าคุ้มผมว่าหรือว่าจะเอาแบบ return น่าจะดีกว่านะโอเค เนาะส่วนอาหารก็แบบนิดเดียวไงมันได้แค่หัวใจเดียวด้วยมันน่าจะน้อยไปผมว่า เลยเอา กับเผื่อช่วงสั้นๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปแค่ฟาร์มนิดหน่อยก็ได้ดีผมว่าเนาะ ability มงกุฎใหม่ครับผมเนี่ยฟังก์ชันเมนูไอ instant ให้กับเลือกเมนูตรงนี้ได้นะผมโอเค แล้วก็ ข่าวต่อเลยนะผมว่า <laughs> ตอนนี้อัพเรื่อยๆ สายนี้ครบแล้วเนาะโอเค ไปสายความตายต่อไปเผื่อชุบได้ตอนนี้ <laughs> ความตายมันดีนะผมว่าโอเคมีเรื่องระหว่าง respect your elder trait ก็คือศรัทธาคนแก่นะผมอ๋อเวลามีคนแก่จะได้ค่า faith เพิ่มเติมเหรอ <laughs> เออไม่ไม่ค่อยดีนะผมว่ากับข้อขวาล่ะ good die young trait นะ โอ้ my god คืออันนี้คือเวลาคนตายจากการแก่ตายจะไม่ดีนะโอเค ต้องตายจากการโดนฆาตกรรม <laughs> หรือว่าสังเวย ว้าว ข้อเสียคือเราต้องสังเวยตลอดเวลานะโอเคแบบต้องให้ทันอ่ะ อันขวาคือได้ faith สิบนะแทนที่จะได้ห้านะโอเค แต่ข้อเสียคืออันขวามันได้เสีย faith เยอะไปถ้าเกิดว่าเราปล่อยตายธรรมชาติอ่ะ ประเด็นคือบางทีมันไม่ทันผมว่าเนาะถ้าเกิดเราจะทำพิธีกรรมหรือไปฆ่าถ้าเกิดไม่มีไอ้ murder อะเราไม่ได้อัพ murder มานะโอเค เลยลำบากว่าไอ้ไอ้ good die young อะลำบากเกินไปนะผมว่าเอา respect ดีกว่าผมว่าเนาะมีคนแก่มาก็ได้แต้มง่ายๆแหละพื้นฐานพื้นฐานไปนะโอเค ไม่เสี่ยงกันนะอันขวาเสี่ยงเกินไปนะผม อันซ้ายง่ายดี โอเคนั่นแหละ <laughs> ตามนี้นะผม โอเค อ่ะเดี๋ยวมา convert ตัว น้องปุ๊บเหมือนเดิมปะ ยังอยู่ดีนะโอเคปุ๊บตอนนี้ไม่ต้องสีด้วยอ่ะปุ๊บจ้ะ ตัวไปเอาใช่เดี๋ยวนะผมยังไม่อัพเนาะ ไอ้ขั้นที่สองที่จะได้สองตัวละครใช่ไหม นี่ไงอ่า วิววันเนาะโอเคตัวนี้อัพจากของเก่าเนาะโอเคนี่ไงใช้ไม้แปรรูปหนึ่งหินสามแล้วก็ ทองสี่เนาะโอเค โอเคเรียบร้อยเป็นท่านสองนะผมจะได้สองตัวเนาะ ก็เหมือนเดิมเอาตัวปุ๊บมาอ่ะ เป็นบวกสี่เนาะโอเค damage ระเบิด แล้วก็ อีกตัวหนึ่งตัวนี้ได้เลยเนาะใช่ไหม อืมก็คืออ๋อได้ระเบิดแค่ตัวเดียวเนาะผมว่าต้องเอาตัวอื่นเป็นอีกสายหนึ่งก็ว่าไป มีสายนี้อันนี้คืออะไรเดี๋ยว อ๋อ Fly away and return อืมบินหนีไปได้หัวใจกลับมาเหรอว้าวสายฮิวก็มีเนาะโอเค แปลกดีเอาว่าลอง นี่ก็ได้ไหมผมว่าสาย damage เนาะโอเค ดู <laughs> อาจจะโหดดูผมว่าใช่ไหม อ่ะเปลี่ยนร่างเป็นอาวุธใหม่ให้เราเนาะโอเค ตอนนี้น่าจะไปที่ใหม่ได้ปะใช่ไหมที่สามเนาะโอเค อ่ะแล้วก็ปลดโซ่เพิ่มด้วยโอเคที่สามโซนพื้นที่น้ำนี้แล้วก็อุ้ยโดนหนอนก็มีหวัดดีน้อง <laughs> ที่เราสู้ด้วยนะโอเค <laughs> รักชาสะหวัดดีจ้า ไทยปากท้องให้เลี้ยงเยอะเนาะเม็ดพันธุ์เพิ่มดีไหมไม่ต้องการจ้ะเว้นแต่ให้ฟรีนะ หัวหน้าที่เนี่ยต่อรองธุรกิจได้ดีมากเลยรู้เปล่ามีผู้อยู่หัวมีผู้ติดตามที่อยู่หัวเยอะเลยด้วยมีให้เลี้ยงท้องเยอะเลยอ่ะ ฉันอยู่ที่นี่กันนะถ้าต้องการพืชพันธุ์แล้วก็บอกเสมอเลยแล้วกันนะแก ว่ากันเนาะจ้ะ อ๋อไว้เนี่ยซื้อเม็ดพันธุ์ได้อันนี้สองอันนี้สองโอเคนี้สามอ๋อขายเม็ดพันธุ์อันนี้เยอะแหละไม่เป็นไร อันนี้ต้องการเก้าคนเนาะโอเคเป็นที่ใหม่ ผู้ผู้ศรัทธาอย่างน้อยเก้าคนเพื่อเปิดพื้นที่เราได้แบบสิบกว่าคนละสิบห้าเนี่ย ล้นแล้ว อ่ะลองแผนที่ที่สามเนาะโอเค พื้นที่เหมือนเป็นโซนแบบน้ำๆเนาะ อาจจะเกี่ยวกับพวกไปแบบว่า ทะเลต้องว่ายน้ำเนาะ anchordeep เนาะโอเค พวกปลาเหรอ ว้าว โอ้บรรยากาศทะเลเชีย การ์ดมี critical หีบดีกว่าเดิมต้านพิษแล้วก็หัวใจเหลือครึ่งเดียวจะได้ damage สองนะโอเค การ์ดรอบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ได้แหละเนี่ย critical hit มาแล้วนะผม Merciless Dagger กับ Tentacle นะครับผมลองดู ป้ายตรงนี้เขียนว่าไงบ้าง เข้าสู่แดนของบิชอป kallamar คนที่ไม่ทำตามความเชื่อเก่าถูกทำลายจ้า ไว้แหละเนาะลุยต่อลุยต่อลุยต่อ อ่ะหวัดดีตัวทะเลโอเคโอ้มีปล่อยหนาม ก็ดูแปลกใหม่อยู่เนาะโอเค น่าสนใจอยู่น่าสนใจอยู่ ไม่รู้ว่าจะโหดจริงเมื่อกี้ไหมแต่เมื่อกี้โดน damage ไปแล้วเนาะโอเคมีคริสตัลปะเนี่ยคริสตัลนะโอเคเจอแล้วอ่า crystal shard ไว้สำหรับที่อัพไอ้ประภาคารเนาะโอเค โอเคเจอของที่ใช้ quest ตรงกลางพอดีแล้วโอ้โหตัวหืม ใหญ่เบ้อเร่อเท่อตัวตรงกลางเมื่อกี้เนาะโอเคเหมือนจอมเวทโผล่มา warp ได้ปล่อยตัวเล็กมาได้ด้วยโอเคโอเคโอเค โอ้มีปล่อยน้ำเรื่อยเลย หนามมันดูน่ากลัวนะ โอเคโอเคโอเคแต่คิดว่าพอได้ถ้าเราสงบสติไว้ก่อน <laughs> แอบวันๆนิดหน่อยนะโอเค ดูน่ากลัวน่ากลัวอยู่ด่านนี้ โอ้ my god คริสตัลก็คือเนี่ยพวกเนี้ยไอ้พวกเสาที่มีคริสตัลนะโอเคตัวนี้มีปล่อยอู้ระเบิดด้วย <laughs> ใจเย็นนะครับ ยังพอได้อยู่ถอยบ้างถอยบ้าง โอเคโอเคมันยี่ตีสองทีได้วะจังหวะมันอู้มันระเบิดด้วยโอเคโอเค ต้องระวังตัวท่าแบบใหม่ๆนะโอเค ไม่เคยเจอมาก่อนอาจจะมีอันตรายที่ไม่คิดว่าจะมีก็ได้ โอเคมีซ้ายขวาใช่ไหม ขวาไปไหนเอ่ย ขวาไปเจอ monster ตัวเดียวให้ฟาดเลยนะตายเลย <laughs> งงๆกันเลยโอเค บรรยากาศคือแบบเป็นปะการังไงใต้ทะเลก็ว่าไปเนี่ย ดูร่มเย็นดีผมว่าชอบนะบรรยากาศสีสวยดี ไม่เหมือนกับไอ้เขาแล้วมันดูแบบแดงเกินไป ออกแนวเห็ดจ๋าๆอันนี้ดูทะเลดีผ่อนคลายสีหน้าสีตาตัวนี้ระเบิดแบบไม่มีเลือดป่ะใช่ไหมผมว่ามันแค่ตีแล้วระเบิดเลยนะโอเคด้วยไม่เหมือนใครดี โอเค อืมผมว่าง่ายนะตอนนี้ anchordeep โอเคแท่งเรืองแสงประดับเพิ่มเติมใหม่ของโซนใหม่เนี่ยต้องการคริสตัลสามในการอัปเกรดนะโอเค อืม แต่เราเก็บไปทำไม่ได้ไงนะ quest ไอตัวประภาคารก่อนเผื่อได้ ทำอย่างเพิ่มเติมกว่านี้นะโอเค อืมฟาดทีเดียวพอหลักคือเน้นระเบิดได้ผมว่าอาจจะเนี่ยฟาดให้มันโดนบางอย่างนะโอเคน่าจะได้อยู่ไม่ใช่ตัวที่แบบว่าใช้ฆ่าให้แบบได้ เนี่ยอืมโอเคโอเคไหมเราฟาดไปหา monster เนี่ยตึ๊บระเบิดตู้มไม่โดน <laughs> ถ้าโดนเมื่อกี้นะมี damage แรงนะโอเคผมว่า ว่าที่นี่น่าสนใจดีแบบ เล่นง่ายดีนะผมรูปปั้น lamp craft นะโอเครูปปั้นไม้ที่เป็นแกะใช้ไม้สามกว่าไป เรื่อยๆเรื่อยๆ โอเคปุ๊บติดหินนี่ <laughs> อ่ะไปต่อทางซ้ายนี้โอเคผ่านเซตแรกแล้วนะผม รับตังมารวยรวยรวย พื้นที่ตรงนี้มี question mark กันแล้วน่า <laughs> สนใจนะโอเคจัดไป หลักสุ่มดีกว่านะโอเคเผื่อเจออะไรน่าสนใจอู้อะไรใครวะ สวัสดีครับ ผู้ท้าทายเหรอคำท้าทายบางอย่างนะโอเค ลาตูหวัดดีนักสู้เอ๋ย ยืนไว้ซะถ้า หาตู้ต่อไปโดยไม่หลบได้แล้วก็ได้รางวัลอ๋อห้องต่อไปห้ามหลบนะโอเค ถ้าล้มเหลวแล้วก็ ก็นั่นแหละนะผมน้ำหน้า หน้าอายก็ว่าไป ก็คือห้องหน้าห้ามกดไอ้นั่นนะห้ามกดกิ้งนะโอเค ลองดูก็ได้ no dot room สามห้องเลยเหรอมีขึ้น สามห้องเลยนะโอเค ขวาล่างขึ้นสามอวดดีเอา ห้องนี้ห้องฟรีปะเคไม่รู้ห้องนี้เกี่ยวหรือเปล่านะแต่ลอง ไว้เผื่อก็ได้เผื่อมันนับด้วยนะโอเค ฟรีเหรอ ลด <laughs> ราคาร้อยเปอร์เซ็นต์นะโอเคฟรีก็เอามาครับผม รับเลยครับผม ถ้าไปว่าทิ้งว่าจะเอาไปใช้ทำอะไรกันแน่นะโอเค เข้าที่เราซาขอบคุณครับ โอเค อ่ะ โอเคถึงห้องบอสแล้วอ่ะสามห้องห้ามหลบนะโอเค ถ้ามีห้องพอนะ เนี่ยห้องแรกปะนับปะเนี่ยไม่นับปะ มันจะนับแค่ห้องนะปะห้องที่มี monster นะโอเค ตอนนี้คือแบบยังก่อนห้ามวิ่งกันนี้นะโอเคห้ามกิ้งวิ่งเร็ว อ่ะ โอ้โหก็ไม่ง่ายนะ <laughs> ผมว่าต้อง โอ้โดน damage ได้ oh my god oh my god โอ้โหมันโดน damage ง่ายกว่าเดิมเยอะเลยเพราะว่าเราไม่หลบนะโอเค ยากอะผมยากโอเคยากมากเลยเอาจริงนะ มันเดินเหมือนนะช้าๆด้วยว่ะผมรู้สึกว่าบางทีมันเดินช้าๆนะโอเค oh my god oh my god มันผมรู้สึกว่าผมชินกับการกิ้งไงบางทีแบบว่าไม่กิ้งมันไม่ได้เท่าไหร่อะแล้วมันมี skill แปลกๆเยอะเลยด้วย oh my god จะตายเนี่ย ต้องรีบฆ่าเลยผมว่าไม่ไหวแล้วต้องรีบฆ่าเลยโอ้หืม เสียเลือดเยอะมาก oh my god จะตายแล้วจริงๆนะจะตายแล้วจะตายแล้ว ห้องแรกก็จะตายแล้วเนี่ย <laughs> แย่แล้ว โอเครูปปั้นน้ำตก สามห้องเลยเหรอวะถามจริง oh my god โอเคหลบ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 โอ้โห โดนด้วย ชิบหายแล้วโอ้ตาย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  ตายจริงตายจริง ไม่น่ารับคำท้านี่เลยโอ้โห ไม่ไหววะ <laughs> น่ากลัว ผมโอเคลองตัวจริงจังแล้วตอนนี้ โอเค ไม่หลบนี่มันยากมากอะนะยากโคตร ผมท้าทายคุณช่างโหดเหลือเกิน แล้วเหลือหัวใจเดียวนี่คือแบบ ใจร้ายสุดๆเลย โอเคโอเคสองห้องแล้วหัวใจเพิ่มหัวใจเพิ่มโอเคโอเคเพิ่มมาครึ่งนี้ก็ยังดีวะ จะรอดหรือไม่เราเดากันได้นะโอเค โอ้ my god ห้องนี้ห้องนี้ง่ายปะห้องนี้ง่าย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 ใช่ปะหมดยัง เกี่ยวปะเนี่ยห้องนี้ไม่เกี่ยวเหรอโอเค monster อ๋อเป็นห้อง spawn ตัวนี้มานะโอเคตัวที่นี่เนาะ ห้องหลอกนี่หว่าอะไรวะ รู้สึกดีใจว่าได้ผ่านแล้ว kallamar สวัสดีจ้ะ เขาส่งหน้าประทับมาหลายตัวเหมือนนายนะ หลายตัวที่ล้มเหลวหมดเลยด้วยเช่นกันน่ะ แต่นายไปไกลสุดเลยนะรู้ไหมให้ตายสิ จะคอยดูนายกับลัทธิของนายต่อไปกันนะเน่าเสียจากภายในเลยเป็นโรคชิบหายไงตัวสับแช่งโรคเอาตัวตัวน้องเข่าเนอะโอเครู้สึกไม่ดีเลยอ่ะ โอ้ my god โดนสาปอาการป่วยติดสาระป่วยอ้วกโอ้ my god ไอ้ชั่วเอ้ยเนี่ยว่าแล้วมีป่วยเขาแล้วมีหิวไงนี้ป่วยนะโอเคคนละสายกัน มีนับห้องว่ะโอเคห้องนี้สั้นโอเคสั้นสั้นสั้นโอเคได้อยู่เดี๋ยว โอเคได้ได้ได้นี่ไงโอเคโอเคโอเคห้องนี้สั้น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  แต่มันถึกเหลือเกินโอ้ my god เอ้ยถึกจะไปถึกโอเคผ่านไม่นะผมกดเผลอกดกิ้งไปอ้าผมเผลอกดกิ้งไป มันแบบอยู่ใกล้อะตะระเบิด เละ มันโถ่ไอ้ โอเคไม่เป็นไร มาดูคนป่วยดิเอามีคนตายโอเคแก่ตายนี่ไง เออ ลองดูรักษาเนี่ยอันเนี้ยพาไป ดูตังก่อนนะโอเคสักครู่ แป๊บหนึ่ง แต่แบบเสียดายอ่ะเมื่อกี้ โอเคนะนี่น่าจะขี้เต็มนะผมว่าเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวคนนี้เยอะจังวะ มันมีคนเยอะไปผมจะ เคลียร์ขี้ก็ไม่ได้เจอกับ เนี่ยให้จัดการพวกนี้ไม่ได้ โอเคพักผ่อนก่อนนะครับส่งไปพักก่อน เออข้อดีคือกลับมาได้ดูแลแก๊งนี้นะโอเคอุตส่าห์มั่นใจว่าน่าจะไปได้แต่เมื่อกี้มันดันมีนะไงเมื่อกี้จู่ก็มีนั่นน่ะมีตัวที่ปล่อยระเบิดตอนท้ายด้วยแล้วมันอยู่ใกล้ๆไง แล้วดันไปเผลอกิ้งด้วยแบบทุกอย่างคือเมื่อกี้แบบเสียหมดเลย ที่ทำมาทั้งหมด ข้อดีคือยังได้ตังค์ไงโอเคเสียของไม่เยอะมากนะโอเค ก็ดีแต่แค่ต้องเล่นใหม่ โอเคกลับมา มงกุฎเพิ่มก่อนนะดูซิมีอะไรน่าสนใจบ้างนะโอเค ให้เลือกอัพ อีกอืม อยากจะการเรื่องคนตายเต็มที่นะโอเคข้างอื่นยังพอ balance ได้ผมว่าเนาะอยากรู้ว่าคนตายไปสุดแค่ไหนกันแน่นะโอเค นี่ไงกลับสู่พื้นดินหรือว่า preserve our earthly remain คงอยู่กับร่างพื้นโอเค อันซ้ายคือกลับสู่พื้นดินก็คือ ศพที่ตายไปจะกลับเป็นขี้ โอ้ my god อันขวาคือปลดล็อก ตึกสุสานเหรออ๋อไม่ตึกเคารพศพนะโอเค เรื่องหวังได้ขี้หรือเคารพศพผมว่ากลับสู่พื้นดินมันไม่เหมาะนะโอเคไม่แค่ขี้ไม่น่าคุ้ม เนาะเอานี่แหละเอาไอ้ตึกเคารพศพเผื่อได้ค่าเฟสง่ายๆโง่ๆนะโอเค แล้วกัน อ่ะ แล้วก็ได้เอที่ชุบหรือว่าสังเวยถือว่าคุ้มนะผมว่าอย่างอื่นก็คือเป็นตัวแถมเฉยๆเนาะโอเค อ่ะ ขอรับพรหน่อยแก มาตายเพราะไม่กิ้ง <laughs> เมื่อกี้จริงไม่ยากที่เหลือไม่ยากนะเพราะท้าทายไม่กิ้งนะเลยแบบเละเทะ ไม่น่าเลยตอนนี้อัพอีกขั้นหนึ่งได้แล้วเนาะโอเคผมคิดว่าผมจะเอานี่ก่อนนะ เขาสั่งก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวไอ้คุกให้รอบหน้าเนาะผมเพราะว่าสำคัญกว่าคือได้ คนมาบูชาเก็บภักดีเพิ่มเนาะโอเคแล้วก็เนี่ย อัพอีกสายนึงก็ต้องมาดูว่ามีอะไรบ้างเพิ่มอยู่ดีนะโอเค แต่ก่อสร้างเพิ่มก่อนนะครับผมรูปปั้นแกะใหม่สวยกว่าเดิมก็ว่าไปใช่ไหม โอ้โห มีแท่นยกสูงนะโอเคกันน้ำท่วมได้ก็ว่าไปอะไรเงี้ย ไม่รู้กันนะโอเค ดูดีเนาะดูดีแล้วก็มีตัวสร้างใหม่ขึ้นมาด้วยโอเคตัวสร้างใหม่มีนี่ไงไอตัว รบคนตายนะผมใช้หินสามพอดีเรามีพอดีเลย อ๋อก็คืออัปเกรดของเก่าใช่ไหมโอเคโอเคโอเคต้องอันด้วยต้องมาให้ทำหินเพิ่มเติมเพราะว่า เรามีหินไม่พอที่จะทำสองอันเนาะโอเค อืมได้ผมว่าเป็นการได้แต้มเฟสฟรีๆนะผมที่ ดูดีเลย เนาะ นั่นแหละครับผมโอเค โอเคนี่ไงมีอ๋อเห็นไหมแต้มมันขึ้นแล้วนะมีคนไป ที่หลุมศพนะภาวนาที่หลุมศพก็ว่าไปด้วยโอเคโอเคโอเค แจ่มครับ อันนี้เก้าสิบไงโอเคด้วยไอ้สูงสุดของไอ้ตัวเก็บวิญญาณได้ เยอะกว่าเดิมจริงจังเนาะโอเคแจ่มครับอะไร ให้เห็ดทำพิธีกรรมเหรอ โอ้แต่มี อ๋อปล่อยเห็ดให้คนอื่นสูดดมได้ไหม พลังเห็ดเมาโอ้ยเนี่ย skill ใหม่ Brainwash Ritual พิธีกรรมล้างสมองเนาะโอเค